สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับมาพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขตลอดกาลให้กับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านนะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้กอบโกยผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาอย่างมั่นคงโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะมีเข้ามาในวันนี้กับชาววันอาทิตย์นะครับอย่างคนที่ไม่มีงานทำไม่มีอาชีพก็มีโอกาสในการที่จะได้เริ่มงานเริ่มมีอาชีพเกิดขึ้นนะครับทั้งบางทีก็ได้เป็นลูกจ้างบางคนก็อาจจะเป็นการสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นนะครับหรือบางท่านอาจจะไปใช้ ในพื้นที่ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมในการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆนะครับหรือบางคนก็มีโอกาสได้มีโอกาสในการรับกับหน้าที่เดิมๆนะครับที่เคยรับหน้าที่มาแล้วก็อาจจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นการย้อนกลับมาให้ได้รับหน้าที่นั้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะไปสู่ของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองหรืออ่านอะไรที่เคยสร้างผลงานเคยสร้างรายได้สร้างรายรับเกิดความสำเร็จแล้วก็จะนำมาในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในการที่จะสร้างรายได้ผลประโยชน์กอบโกยอีกมากมายเช่นเดิมได้เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเติมเต็ม ใน การเงินของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับเส้นทางการเงินนั้นก็สู่ความมั่นคงรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีอย่างมั่นคงนะครับกับรายได้รายรับทั้งรายได้รายรับที่มั่นคงอยู่แล้วแล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินนะครับรายได้เส้นทางเก่าๆก็จะเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยหรือเงินที่เคยถูกหยิบยืมก็ได้รับกลับคืนมานะครับและวันนี้พลังแห่งเสน่หาพลังแห่งความรักพลังแห่งความอบอ้อมอารีเมตตาไมตรีนะครับก็จะถูกหยิบยื่นในเส้นทางทางการเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือบางคนนั้นนะครับ เจอด้วยพลังแห่งความ สดใสที่ถูกมอบหมายบ้านที่ดินก็ได้หรืออาจจะเป็นรถหรือของที่มีมูลค่ามากมายนะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้ในวันนี้ด้วยพลังแห่งความรักความเมตตาอบอ้อมอารีนะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้รับด้วยความแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดี ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับคนที่โสดนะครับมีโอกาสเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับบางคนก็จะพบกับคนดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีความต่างในเรื่องของอายุก็ได้นะครับที่อยากมีเข้ามาเป็นคนที่มีเมตตาใจดีโอบอ้อมอารีนะครับมีความมั่นคงในการงานฐานะการเงินนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่ความสดใสได้ที่จะเจริญอย่างมั่นคงต่อไปในความรักความสัมพันธ์โอกาสของการพบกับรักเก่าๆหรือเพื่อนเก่าๆก็อาจจะมีได้ด้วยจากวันอาทิตย์ในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามา ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่ด้วยภาษารักด้วยภาษารักดอกไม้นะครับที่มี ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในความรักความสัมพันธ์แล้วก็เติมเต็มอะไรที่เป็นพลังใหม่ๆที่มีพลัง เหลือล้นในความรักความสัมพันธ์ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์สี่ถ้วยนะครับ การพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับในวันนี้ไม่ว่าชาววันอาทิตย์จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับพิจารณาทั้งอะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆแล้วก็อาจจะไม่ได้สมหวังกับผลประโยชน์เท่าที่เท่าที่คาดหวังไว้ก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับถ้าว่ามีโอกาสของการจับฉวยเริ่มต้นก็ควรที่จะคว้าไว้ก่อนเพราะว่าโอกาสของการที่จะ ค่อยๆพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองและก็กอบโกยผลประโยชน์มากมายในภายหลังได้เช่นกันนะครับค่อยๆเติบโตค่อยๆรุ่งเรืองนะครับและก็สถานการณ์อะไรที่ไกลเข้ามาสร้างวิมานอะไรดูที่จะได้รับผลอย่างรวดเร็วที่บอกว่าจะได้รับผลตอบแทนมากมายอันนี้ก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับในการที่จะพิจารณาหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะบางทีนั้นอาจจะเจอสถานการณ์ที่ถูกหลอกถูกโกงอะไรเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในวันนี้จะวันอาทิตย์ให้พิจารณาการตัดสินใจออกมาอย่างรอบคอบนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์หนึ่งสี่ หนึ่งหกสี่นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนั้นนะครับจะมีความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาให้กับชาววันจันทร์ต้องรับมือต้องแก้ไขก็ตามไม่ว่าจะเป็นปัญหายุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับก็ไม่ได้พ้นความสามารถของชาววันจันทร์ไปแต่อย่างใดนะครับท่านมีแง่คิดแง่มุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับซึ่งบางทีบางปัญหานั้นคนอื่นก็จะมองในมุมแคบๆก็อาจจะแก้ไขปัญหาไม่ได้แต่ชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับจะมองในมุมที่หลากหลายแตกต่างออกไปก็ทำให้พบโอกาสดีๆในการที่คลี่คลายแก้ไขปัญหาและก็บริหารการงานธุรกิจนะครับไม่มีความเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่จะนำมาซึ่งความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับเงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องแม้บางท่านอาจจะมีสภาวะของการรอคอยเงินบางอย่างในวันนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับอาจจะมีการงานนั้นสำเร็จ นะครับแต่ว่าเงินนั้นนัดก็จะได้ไม่ได้ถูกชำระมาให้ตรงตามเป้าหมายนะครับก็เรียกว่าไม่มีการยื่นหมูยื่นแมวกันตรงตามเวลาก็จะมีการรอคอยในเรื่องของการเงินนะครับแต่ก็รอด้วยความแจ่มใสสดใสในทิศทางที่ดีการใช้การจ่ายในวันนี้ชาววันจันทร์ก็มีการ รัดกุมนะครับมีพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับก็มีระบบระเบียบป้องกันเงินนั้นให้มีผลประโยชน์ในการใช้จ่ายอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดนั้นก็ยัง บางคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับที่บางคนก็ยังตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้นะครับแม้จะมีสถานการณ์อยากจะมีความรักก็ตามนะครับแต่ก็ อดทนอดกลั้นในการที่จะพิจารณาในการที่จะเลือกรักที่ดีๆที่จะให้มีเข้ามานะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่มีการรอคอยในเรื่องของการที่จะมีความรักมาพอสมควรก็มีโอกาสในการที่จะพบรักได้เช่นกันในวันนี้นะครับที่อาจจะพบกับใครใจดีเข้ามาเติมเต็มที่จะเป็นความรักที่จะพัฒนาไปสู่คู่รักที่ดีได้เช่นกันในอนาคตนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์แม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของบางคู่ก็ตามนะครับก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยา ให้ปัญหาต่างๆนั้นไปสู่เส้นทางของความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่มีความอบอ้อมอารีเข้ามาดูแลด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับรู้จักอดกลั้นรู้จักอดทนในปัญหาต่างๆบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์มีทายาทเข้ามาได้ด้วยนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์เจ็ดเหรียญนะครับการรอคอยในเรื่องของผลประโยชน์อะไรก็ตามนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันจันทร์ต่อไปที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคง ในระยะยาวนะครับก็คุ้มค่าคุ้มเวลาคุ้มกับการรอคอยอย่างมีคุณค่านะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์หนึ่งสี่หนึ่งสองสามเจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับก็สามารถรักษาสมดุลให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับมีความใส่ใจในรายละเอียดมีความขยันทุ่มเทแม้จะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยก็ตามในหลายๆท่านนะครับแม้จะต้องเขย่งขาเดียวนะครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนั้นให้รื่นไหลสู่สภาพคล่องในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามานะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของชาววันอังคารในวันนี้นะครับก็มีความสมดุลมั่นคงอย่างต่อเนื่องในการที่จะกอบโกยในเส้นทางทางการเงินผลประโยชน์เข้ามาอย่างรื่นไหลนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันอังคารในวันนี้นะครับก็มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องเงินที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะครับก็ทำให้มีความสมดุลในเส้นทางการเงินและก็เติบโตอย่างต่อเนื่องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารในวันนี้นะครับคนที่โสดนั้นบางคนก็ยัง อยู่ในสถานการณ์ของการใส่ใจกับการบริหารการงานธุรกิจหน้าที่ของตัวเองให้มีความเติบโตนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักส่วนบางคนก็จะมีสถานการณ์ของความรักเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับบางคนถ้ามีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนต่างพื้นที่นะครับก็จะมีความรักเข้ามาให้เกิดขึ้นพบรักกับคนในต่างถิ่นเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเอาใส่เอาใจใส่นะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้ารื่นไหลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันแม้จะมีสภาวะของหน้าที่การงานรักษาดูแลมากมายก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะทุ่มเทดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความสมดุลควบคู่ไปกับหน้าที่การงานให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีคุณค่าอย่างมั่นคงแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกเข้ามาในการดูแลก็ตามนะครับแต่ก็มีคุณค่าในความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไปใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันอังคารหน้าถ้วยนะครับ การได้รับ พิจารณาจากสถานการณ์ที่ผ่านๆมานะครับมาเป็นแนวทางในการแก้ไขในการสร้างสถานการณ์ในการเสริมสร้างคุณภาพให้มีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นจะเป็นบทเรียนที่ดีๆให้กับชาววันอังคารได้เรียนรู้เพื่อเจอสภาวะอะไรที่มาเป็นกดดันก็ตามนะครับก็จะทำให้ชาววันอังคารนั้นออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่ของความเติบโตอย่างสมดุลนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร สอง แปด หนึ่ง สี่ ห้า นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านนะครับการงานธุรกิจที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างพลังของความสดใสแจ่มชื่นเบิกบานนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของชาววันพุธกลางวันนั้นมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็โชคชะตาวาสนาก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้ชาววันพุธกลางวันนั้นมีความเติบโตในเรื่องการงานอาชีพหน้าที่นะครับไปสู่เส้นทางของความมั่นคงความเป็นเสถียรอย่างต่อเนื่องที่ได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จนำมาในเรื่องของผลประโยชน์อย่างมั่นคงนะครับก็ทำให้การเงินของชาววันพุธกลางวันนั้นเงินก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับสร้างความมั่นคงสร้างความเติบโตให้ครอบครัวมีความอบอุ่นมีความมั่นคงทางการเงินนะครับแม้จะมีสภาวะของการใช้จ่ายในลักษณะสิ้นเปลืองก็ตามชาววันพุธกลางวันนะครับแต่การเงินก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับวันนี้มีโอกาสในการคว้า กับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆได้ด้วยนะครับหรือบางท่านอาจจะมีข่าวในเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรที่อาจเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับส่วนเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน คนที่โสดนะครับก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับซึ่งบางทีนั้นบางคนก็รักความเป็นอิสระนะครับรักความเป็นส่วนตัวอย่างต่อเนื่องนะครับไม่อยากมีข้อผูกมัดใดๆให้เข้ามาเป็นความสัมพันธ์นะครับบางคนก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมีความผูกพันกับคนในครอบครัวก็มีความสุขรักตัวเองอย่างมีความสุขนะครับก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีแม้จะไม่มีในเรื่องของความรักแบบชู้สาวเข้ามาก็ตามนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเจอความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยแต่ก็มีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนต่างพื้นที่ก็มีโอกาสไปพบใครในที่สาธารณะในที่ชุมชนนะครับที่อาจจะเข้ามา สานความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาเติบโตไปสู่การใช้ชีวิตคู่ได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้มีความสดชื่นพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเสถียรมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ อย่างสดใสนะครับ ไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับเดอะสตาร์นะครับสิ่งที่ดีๆความสำเร็จนะครับเข้ามาเติมเต็ม สู่ความสมดุลเป็นประกายรัศมีแห่งความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับชาววันพุธกลางวันอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสดีๆไม่ว่าก่อนหน้านี้ท่านจะมีอะไรดรอปด้อยลงไปก็ตามนะครับก็จะมีเข้ามาเติมเต็มอะไรที่มั่นคงอยู่แล้วก็ได้รับการเติมสู่ความเติบโตมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในทิศทางที่มั่นคงบางท่านก็มีโอกาสที่ได้รับการเอื้อเฟื้อเกื้อกูล จากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับการงานธุรกิจของท่านนั้นก็มีความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับกับการได้รับการทุ่มเทขยันเอาใจใส่พัฒนาในเรื่องการงานอาชีพของท่านนั้นให้มีความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่านะครับก็ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จหรือเส้นทางของการสร้างโอกาสของการลงทุนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับก็เป็นเส้นทางแห่งความสดใสที่จะทำให้ชาววันพุธกลางคืนนั้นเดินทางไปสู่ความสำเร็จความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มที่จะกอบโกยผลประโยชน์อย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่งผลให้การเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับกับการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จหลายๆรูปแบบนั้นก็นำมาซึ่งรายได้รายรับอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับการงานที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับก็ส่งผลให้การเงินรายได้นั้นมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นหรือความสำเร็จหลายๆแขนงหลายๆสาขานะครับก็ทำให้ ชาววันพุธกลางวันกลางคืนนั้นนะครับ ได้รับผลตอบแทนเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงก็มีความสุขอุดมสมบูรณ์กับทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามาเติมเต็มด้วยความขยันนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนั้น ก็ น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอาเวลามาทุ่มเทกับการพัฒนาใส่ใจในเรื่องของการงานอาชีพหรือบางคนแม้อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับเดินทางเสาะแสวงหามาพอสมควรก็ตามที่จะได้พบความรู้สึกดีๆจะมอบให้ใครสักคนแต่ยังไม่เจอก็ยังต้องเดินหน้าเสาะหาต่อไปนะครับส่วนบางคนอาจจะไปได้ไปพบรักในงานกินเลี้ยงงานเฉลิมฉลองอะไรที่อาจจะเข้ามานะครับที่จะทำให้พบเจอหรือเพื่อนชักนำพามาให้ได้พบเจอเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันสำหรับบางท่านนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ที่เคยดูแลกันอย่างไรนะครับในความรักความสัมพันธ์ยังมีคุณค่าก็ดูแลกันด้วยความใส่ใจอย่างนั้นก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องบางท่านก็จะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาในวันนี้นะครับเกี่ยวกับการครบรอบแห่งความรักความสัมพันธ์ให้ได้ดื่มได้ฉลองได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องก็มีความมั่นคงอบอุ่นมีความสุข ไปใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางคืนอัศวินถือดาบนะครับ สิ่งที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับสมหวังสมปรารถนาดังตั้งใจของชาววันพุธกลางคืนแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของ ใจร้อนหงุดหงิดอะไรง่ายนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพุธกลางคืนอาจจะต้องควบคุมสภาวะทางอารมณ์ให้อยู่ใน ที่นิ่งพอสมควรนะครับเพื่ออะไรก็ตามที่มีเข้ามาก็ให้จ่ายความสุขุมรอบคอบไตร่ตรองนะครับเพื่อเป็นส่วนประกอบที่ดีในการที่จะตัดสินใจอะไรออกมาไม่ยุ่งยากหรือตัดสินใจออกมาแล้วไม่ผิดพลาดนั่นเองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มีสาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับขอขอชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับก็มีความมั่นคงแข็งแรงอย่างต่อเนื่องนะครับกับการที่ท่านนั้นทุ่มเทเอาใจใส่มีพลังมี passion ในการที่จะดูแลขับเคลื่อนแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหายากแค่ไหนก็ตามแต่ท่านมีทักษะมีไอเดียหลากหลายมากมายนะครับได้เรียนรู้อะไรก็มาเพิ่มเติมอยู่เสมอก็ทำให้มีการเจาะลึกในปัญหาต่างๆแม้จะมีเข้ามาก็ตามนะครับแล้วก็สามารถจัดการแก้ไขได้อย่างเบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับแล้วก็บริหารไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเติบโตอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามา กับความสำเร็จอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องเข้ามาเติมเต็มนะครับบางท่านก็จะมีเป้าหมายในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้นะครับในการที่จะจับจ่ายใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆพอสมควรเช่นกันนะครับในการที่จะจับจ่ายซื้อบางคนก็ตั้งเป้าหมายในการซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถหรือซื้อของอะไรที่มีมูลค่าราคาสูงมากมายนะครับจึงอาจจะมีการทุ่มเทพอสมควรในการที่จะสร้างทางการเงินเข้ามานะครับแล้วก็มีการรอบคอบรัดกุมในการใช้จ่ายด้วยความไม่สุขุมอาด้วยความสุขุมไม่ฟุ่มเฟือยนะครับก็ทำให้ท่านป้องกันเซฟเงินไว้ในทิศทางที่ดีเพื่อเก็บออมให้มีความมั่นคงทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับคนที่โสดนั้นก็น่าจะมีความเป็นโสดอย่างมั่นคงเช่นกันนะครับที่บางคนก็ เลือกพอสมควรนะครับในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามานั้นพิจารณาอย่างละเอียดพอสมควรหรือตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้มากมายไม่ให้ความรักความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับส่วนบางคนก็จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่อาจจะมีรักเหมือนกับถูกลมพัดมาให้ได้พบได้เจอก็ระมัดระวังด้วยนะครับก่อนที่จะมีความรักมอบหัวใจให้กับใครก็ให้ไตร่ตรองด้วยเพราะบางทีนั้นก็จะเป็นรักเพียงจับฉวยเพียงพัดมาเหมือนสายลมนะครับพัดมาให้พอได้กลิ่นสัก ระยะหนึ่งก็จะมีพัดจางหายไปได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาไตร่ตรอง ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในเรานี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับมีพลังมี passion ในการที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจออมชอมซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามครับก็มีพลังร่วมมือกันในการที่จะกระจัดปัญหาต่างๆนั้นให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับไปท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับสี่เหรียญการที่ท่านจะมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีความเป็นเสถียรทางการเงินมีเก็บออมสะสมอย่างมากมายนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามาจากการขยันการทุ่มเทนะครับจากประสิทธิภาพคุณภาพในเรื่องการงานอาชีพของท่านที่สร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างเติบโตก็ทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้อย่างมั่นคง เลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ แปดหนึ่งสองหนึ่งสี่สี่นะครับก็ขอชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้ครับอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาให้ท่านต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นหรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการงานที่อาจจะเข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับการ ทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมหรือการตัดสินใจเลือกในเรื่องของการที่จะไปสู่ความสำเร็จความเจริญเติบโตที่จะมีเข้ามานะครับ ก็ทำให้ ชาววันศุกร์ในวันนี้ต้องใช้ดุลยพินิจด้วยความใส่ใจรอบคอบพอสมควรในการที่จะตัดสินใจแต่ท่านก็ตัดสินใจออกมาได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ให้การเกื้อกูลสนับสนุนอยู่ในสายตาอยู่เสมอนะครับยังให้มีความเชื่อมั่นให้มีความศรัทธานะครับก็ส่งเสริมในทิศทางที่ดีก็ทำให้การงานธุรกิจของชาววันศุกร์นั้นเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับกับการได้รับดูแลเอาใจใส่ทั้งตนเองและก็จากการส่งเสริมของผู้หลักผู้ใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินเข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับมีใช้มีจ่ายด้วยสภาพคล่องนะครับบางท่านนอกจากนอกเหนือจากความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามาปอปลาปลายได้รับให้พอชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันนะครับการใช้จ่ายนั้นก็อาจจะทำให้ท่านต้องตัดสินใจสักนิดหนึ่งในวันนี้นะครับเพราะบางทีบางเคสบางสถานการณ์นั้นก็จะทำให้ท่านเรียกว่าต้องตัดสินใจอาจจะให้มีโอกาสในการที่จะจ่ายแบบมือเติบได้เช่นกันนะครับถ้าท่านไม่พิจารณาอย่างรอบคอบก็จะทำให้ท่านนั้นใช้จ่ายเงินไปด้วยความสิ้นเปลืองได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูดีนี่แม้จะมีความมั่นคงทางการเงินก็ตามนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับคนที่โสด นะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะมีเข้ามาในวันนี้นะครับที่จะพบใครได้ พบสบตาแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกดีๆที่จะพัฒนาไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะไปสู่ของความสมหวังในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนนะครับถ้าว่าอยู่กับ ความรักตัวเองอย่างมีความสุขนะครับแม้จะอยู่ลำพังก็ตามมีความสุขอยู่แล้วก็ ถ้ามีความรักเข้ามาในวันนี้ก็มีการใส่ใจพิจารณาพอสมควรนะครับเพราะบางทีนั้นก็จะมีโอกาสเจอรักที่เป็นตัวเลือกได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับ ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับโดยความใส่ใจบางคู่ก็มีความหวานความโรแมนติกเข้ามาเติมเต็มอย่างเหลือล้นนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความสุขอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันศุกร์ราชาถือไม้เท้านะครับการได้รับโอกาสดีๆทางการเงินอาจจะเป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญในวันนี้ที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันศุกร์นะครับซึ่งบางทีก็จะ การได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นโอกาสดีๆให้ท่านได้รับหน้าที่ดูแลนะครับหรืออะไรที่เป็นโครงการสำคัญสำคัญใหญ่ๆที่ท่านทุ่มเทด้วยความเพียรพยายามต่อสู้ที่คว้าโอกาสนั้นเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไปเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มีหก เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านนั้นมีการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยการได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับก็ทำให้การงานนั้นได้รับผลตอบแทนผลตอบรับในทิศทางที่ดีแม้จะมีสภาวะของความอะไรก็มาเป็นกดดันให้กับชาววันเสาร์ก็ตามนะครับเจอกับสภาพอะไรที่บางที กระยับกระเยื่อนยากก็ตามนะครับก็จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นมีการทุ่มเทนะครับในการที่จะใส่ใจแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นแล้วก็ดูแลบริหารนะครับให้ไปสู่เส้นทางของความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีกับการด้วยเอาใจใส่มีความรักในอาชีพในหน้าที่ของตนเองด้วยความใส่ใจบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางอะไรเกิดขึ้นในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่ไปเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านในต่างถิ่นต่างแดนต่างพื้นที่นะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับการงานธุรกิจของท่านที่เดินหน้าอย่างสดใสในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นเงินในประเทศเงินต่างประเทศนะครับก็ตกดึงดูดเข้ามาด้วยความคล่องตัวอย่างต่อเนื่องแต่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายหรือสถานการณ์ที่เกี่ยวกับการดำเนินทางธุรกรรมทางการเงินในวันนี้ที่ชาววันเสาร์จะต้องใช้ความใส่ใจในการคิดพิจารณาด้วยความรอบคอบนะครับเพราะไม่เช่นนั้นท่านอาจจะเรียกว่ามีเสียผลประโยชน์หรืออาจจะเป็นผู้ที่ไปต้องไปชดใช้แทนในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินอะไรได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความใส่ใจนะครับสถานการณ์ใดๆที่ไม่ชัดเจนในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดีในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลเอาใจใส่นะครับด้วยความใส่ใจ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีของคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบนะครับ ที่แม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นพลังของความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะรับการคลี่คลายแก้ไขด้วยการทุ่มเทนะครับก็ทำให้ ได้รับการดูแลให้เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีส่วนคนโสดนะครับคนโสดโอกาสของการที่จะได้เจอความรักนั้นก็จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับที่อาจจะบางคนก็มีโอกาสเดินทางนะครับที่อาจจะไปพบรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่อาจจะมีเข้ามาแต่อาจจะเป็นรักที่เป็นอุปสรรคด้วยระยะทางนะครับบางคนก็มีโอกาสพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยในความรักความสัมพันธ์นี้นะครับ ส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับเจ็ดเหรียญนะครับอะไรที่ท่านรอคอยในความสำเร็จนั้นก็จะเข้ามาเติมเต็มสู่ความสำเร็จดังหวังดังปรารถนาที่จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นได้รับผลประโยชน์ผล กอบโกยอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับสมหวังสมปรารถนาสมค่าของการรอคอยสมค่าของการลงแรงลงทุน เอาไว้นะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์หนึ่งสองเจ็ดแปดเจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ